นีนาจะเป็นขาเขาเนาะมาจะเป็นขาเขาอ่ะบอกได้ว่าประเทศไทยปีนี้นี่มาตึงมากๆนะทุกคนเนาะเป็นตัวตึงเลยแหละทุกคนสวัสดีครับสบายดี B P F C ทั้งฟังเล่าแล้วก็ฟังไทยเขาเนาะตอนนี้ต้อมกายูทีสนามบินสุวรรณภูมิเดี๋ยวต้อมจะพาทุกคนมา ส้มบรรยากาศนักท่องเที่ยวนอท,นอทีบินออกแล้วก็บ,บินเข้าประเทศไทยเนะว่าเจาริญชั่มไรนะทุกคนก่อนจะไปติดตามพรอมเบาตอมกันเลยก่อนจะไปหับเบืองหับส้มขีดกับปากกดรซับสไคร่คตไหลโคกด,ดแร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อเพื่คลิปต่อไปนั่นเองทุกคนบรรยากาศภายในสนามบินสุวรรณภูมิก็คือขักตลอดนะทุกคนบ่มีวันเหยบเงาเลย เดี๋ยวตอนจะพาเดินส้มบรรยากาศรอบๆกันนี่คนเยอะไหมทุกคนบอกเลยว่าเยอะมากเนาะสนามบินกันใหญ่คนมาใส่บริการกันหน้าแน่นเลยทุกคนนี่ โอ้โหหลังเค่องเที่ยวข้างหน้าทุกคนเต็มเลยมาคนบินหรอบินเขาอะทุกคนเต็มเลยทุกคน เราจะไายมุ่งนี้ให้พีทีเอฟเบิ่งไปน้วกันนี่ทุกคน นี่นาจะเป็นขาเขาเนาะมาจะเป็นขาเขาอ่ะบอกด้วยว่าประเทศไทยปีนี้นี่มาตึงมากๆนะทุกคนเนาะเป็นตัวตึงนียแหละทุกคนนักตรงเที่ยวแบบมามาเที่ยวอย่างบ่อขาทรายเลย พิ่นจะมีเจ้าหน้าที่ไว้ให้คอยใส่บริการเนาะทุกคน,นเนาปปะถ้าเฮาไปบ่ถูกหรือว่าไปบ่เป็นกน็สามารถสอบถามພพินไ อันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์มาทุกคนนะ้องบูหัวาจะะไรลงลีบเหมือไรเ้อ,อมเยอะจริงๆประเทศไทยเป็นเต็งหนึ่งด้วย,ยนะกันเนี่ยทุกคนจะมีทัวรนะ์เนาะที่มารอดถ,ถานักท่องเที่ยว yeah, really จะมีปลายบหกว่านีา่ทุกคน มีทั่วจีนลายทั่วเลยโอ้โหมีที่ชาร์จแบบรีด้วย ดีจริงๆเหรอเรามาอยู่โซนนี้นี่เราจะไปข้างไหนดีทุกคนไปไม่ถูกเลย <S <S ไปไม่ถูกเลยทุกคนไม่รู้ว่าจะไปทางไหนโอ้ งงมากเลยมันมีกี่ซันกันเนี่ยงงมากงงมากอันนี้น่าจะเป็นซันสองมันจะมีซันสองซันสามซันสี่มันจะมีอยู่สี่ซันทุกคนอันนี้เราอยู่ซันสองน่าจะใส่สันสอง ้างนองจะ,จ,อดดนนจะมีที่ให้จอดรถเนาะจะมีที่ให้จอดรถเราอยู่ที่สันสองกันนะทุกคนสันสองจะเป็นสันผูรอดยสารขาเขาสันสามจะมีร้านค้าและร้านอาหารสันสีจะเป็นผู้โยสารขาออกเนาะ เราอยู่ที่สันสอนอ๋อเราสามารถดูป้ายได้นะทุกคนจะมีนักองเที่ยวเนาะเดี๋ยวว่าลังไรกันเขามาเลยเนี่ย มายังไม่ขาดเฮา,า,า,าก็จะถ่ายแต่ละสันแต่ละสันให้บีพี FC เอฟซีเบิ่งสำหรับคนที่บ่เคยมาสนามบ,บินสุวรรณภูมิคือตอมเองเนาะตอมกับโบเคยมาจาังถืออ่อทุกคนจะกสียเดินไ,ดเ <c oughs> เดนไปจุดใดจะเดินไปจุดใดตัวจุดใด เดี๋ยวเขาขอไปมุมน,นนะนอนทุกคนเนาะจะมีอีกอย่างวะนี่ทุกคนเราจะไปอีกมุมหนึ่งนะว่ามันจะมีอะไรนะ ที่ารฟรีนี่เราจะมามุมนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นโซนอะไรนะร้านค้าร้านค้าร้านข,า,า,นข,า,า,นขายเยอะแยะมากมายเลยอันนี้เขาเขียนว่าห้ามเข้าโอ้น่าจะเป็นฟางขาออกห้ามเข้าโอเคเราเดินโซนนี้กันนะ จะมีป้ายบอกขักแนเนาะทุกคนว้าวแอร์เย็นสบายอันนี้ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อ คล้ายๆกับเซเว่นนะทุกคนคล้ายกันกับเซเว่น อันนี้ก็เป็นเวลาอยู่10บุ่งคิงเนาะคนจะเข่าจะออกเนาะที่สนามบินนี่แบบว่าเยอะมากเลยน,นี่ก็ะจะเป็นทั่วเนาะคนน้ำทั่วที่จะน้ำหนักตังเที่ยวไปเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยจะทายมุมนี่ จะว่าแบบว่านักท่องเที่ยวเดินออก <ๆ>เขามา,ด,า,า,ด,าด้วยบ้าโมขาดทรายเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสามกันนะว่ามันจะมีอะไรเดี๋ยวว้าวนี่ทุกคนคนเยอะ วันนี้คนเยอะเราก็ขึ้นมาชั้นสามแล้วจะเป็นพวกโซนร้านอาหารน,น,นี่นะครับชั้นสาม อันนี้ก็จะเป็นชั้นสาบอกเลยว่าประเทศไทยนี่บ่มีวันเงียบเงาเนาะเดี๋ยวบ่มีวันลมละลายอีกทุกคนเศรษฐกิจดีมากเลยขนาดผ่านบิกิตโควิดนาะมา3ปีปีที่สีนี่ก็พื้นโตไรแบบยังรวดเร็วเลยนะบ่มีการว่าใส่เวลาล่น เดีว่าเปิดประเทศปุ๊บเปิดแบบสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าการค้นทรงนี่ละคนกับมาใส่บริการแบบว่า,ายางรวงลายเ,เาลยเยอะมากเลยคนก็อเอาเป็นมาคิีมีต้อมก็พาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศที สนามบินสุวรรณภูมิกันเป็นใจนั่นกันคอมเมนต์ตีเตียนกันไรเน้อทุกคนเออเดี๋ยวมา,าแนะนำมาจุดน,นั่นจุดนั่นเป็นจุดนี้เนาะกัแนะนำกันไรเขากาสีขคกกาจบคลิปไปเพียงสำนีนเด้อทุกคนกักล่าวคมาสบายดีสวัสดีคิมนาเจอกันพี่นอ้องมาตอมจาไปโพอยูไสกะกดติดตามไหมเนาะบายบายทุกคน